เอาละครับ เตรียมตัวให้พร้อม และก็เตรียมแก้วให้พร้อมด้วย เพราะว่าผมจะพาไปรู้จักกับเกม Not Enough Mana เกมที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นพ่อมดที่ต้องมาประชันฝีมือกัน เพื่อที่จะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆ เป็นเกมปาร์ตี้ที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะและใส่นัวกันอย่างเดียว เริ่มจากการเตรียมน้ำยามานาให้พร้อม วงเล็บไว้ว่าจะเป็นน้ำอะไรก็ได้ แล้วแต่คนในวงจะตกลงกัน และทำการหยิบเลือด เริ่มต้นคนละสิบเม็ด ในแต่ละ turn เราจะมีการ์ดในมือ ห้า ใบ แต่ถ้ามีไม่ครบให้เราจั่วเพิ่ม การ์ดแต่ละใบจะมี cost และผลลัพธ์ของการ์ด เราจะเล่นการ์ดโดยจ่าย mana ตาม cost บนหน้าการ์ด และทำ damage ตามเอฟเฟกต์ของการ์ดที่เราเล่น ในแต่ละ turn เราสามารถเล่นการ์ดคาถากี่ใบก็ได้ จนกว่า mana เราจะไม่พอ แต่ว่าเราสามารถเติม mana ได้ หนึ่ง จอกเท่ากับ สาม mana เราสามารถเติม mana ตอนไหนก็ได้ แม้ว่าจะเป็น turn ของผู้เล่นคนอื่นก็ตาม การ์ดคาถาในเกมนี้จะมีหลายประเภท มีทั้งโจมตี ป้องกันหรือว่ารักษาตัวเอง การ์ดคำสาปที่เอาไว้ลด mana ของศัตรู รวมถึงการ์ดอุปกรณ์เวทมนต์ที่จะมาเพิ่ม buff ให้เราแข็งแกร่งขึ้นในระหว่างเกม รวมถึงการ์ดอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเปิดมาระหว่างเกมทำให้ผู้เล่นทุกคนโดนเอฟเฟกต์ทั้งหมด แต่ถ้าเลือดหยดสุดท้ายของคุณหมดลง คุณก็จะเป็นผู้แพ้ รวมถึงถ้าคุณน็อกระหว่างสมรภูมิด้วย แต่ถ้าคุณเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด และยืนหยัดเป็นคนสุดท้าย คุณก็รับชัยชนะไปเลย